ร้านข้าวมันไก่เบตงครับ
มันมันเป็นคนแล้วว่า
อยู่มาบตาพุดครับ
ถามว่ามึงจะเรียนเอาความรู้หรือว่ามึงจะลอก
เปิดหกโมงครึ่งปิดบ่ายสามโมงครึ่งครับ สาม เอาไก่สับจานกลางจานหนึ่งครับ เอาติดติดหนังนะแล้วก็ข้าวเปล่าจานหนึ่งครับ
เลือดข้างในใส่ไหม
ใส่ด้วย
ไก่กลางติดหนังใส่เลือดข้างในได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าข้าวหนึ่งจาน นั่งก่อนเลยเดี๋ยวไปทานค่ะ
อยู่ตรงแยกมาบตาพุดครับ คนนั่งกิน ทานนี่ครับใส่จาน
ต้องไปเกรงใจ ข้าวไก่หนึ่งจาน
อยู่ตรงแยกมาบตาพุดเลยตรงนี้เป็นแยกมาบตาพุดครับอันนี้ถนนสุขุมวิทเลย อันนี้ก็ไปนิคมมาบตาพุดอันนี้ไป ฝั่งนี้ไประยองครับ นี่จานใหญ่เขาร้อยห้าสิบจานกลางร้อยยี่สิบจานเล็กแปดสิบนะ มากินรอบที่สามแล้วไม่ได้อัพลงนี่ เคี่ยวติดหนังเลยนะเคี่ยว
ไม่มีข้าวใส่จานเนี่ยพี่เขากำลังไลฟ์สดอะไรของเขาอยู่ เขากินคนเดียวเราไปแยกจานเดียวหนูไปถามน้ามามานี่ น้ำเลยน้ำน้ำบ้าน
รอเขามาเสิร์ฟ กิน มันจะเสร็จแล้วตรงนี้
มีธรรมดาหนึ่งจานพี่เขาเขากินแค่คนเดียว เออเขาบอกคนเดียวไม่ได้ไม่ได้
วันนี้อากาศก็ ดีฝนไม่ตกแดด ดี เดินตรงแล้ว ลูกค้า
น้ำดื่มคะ
เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ
อ่าแพ้แข็งแห้งแก้วเดิมหน้าตู้ เออเขาบอกแล้ว
น้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอร่อยมากเลยนะ เปรี้ยวนิดๆ
ไปเนาะลูกมา ไปลุยคนป้า ลุยแก้วมา ลุยใจมาไหม
ครับ ไก่เขา เหนียวกำลังดีอร่อยมาก น้ำจิ้มจะเปรี้ยวอร่อย มากินรอบสามแล้วเขาไม่ได้อัพลง ครับ ไม่ได้อัพลง YouTube เลย อืม ข้างใน อืมอืม ย้อนแสง แนะนำนะครับร้านไก่เบตง ตรงแยก มาบตาพุดครับของอ๋อไก่ของไก่แล้ว นี่แนะนำนะครับโอเคแนะนำขอบคุณทุกคนที่มาดูครับ รบกวน กด ไลค์กดติดตามใน YouTube ให้ด้วยนะครับตอนนี้มีคนติดตามแค่สามคนเอง